สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top Trending ข่าววันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสหนึ่งในเหตุการณ์สุดยิ่งใหญ่ที่แฟนเครื่องบินรบและการบินทั่วโลกต่างรอคอย นั่นก็คือการแสดงการบินจากงาน Royal International Air Tattoo 2025 หรือ RIAT 2025 ซึ่งเป็นงานแสดงการบินทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก และปีนี้มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชม นั่นคือการบินออกจากฐานในรูปแบบฟอร์เมชันสุดอลังการของเครื่องบิน 4 ลำที่ออกเดินทางพร้อมกัน RIAT เป็นงานที่จัดขึ้นทุกปีในสหราชอาณาจักรณฐานทัพอากาศแฟร์ฟอร์ดงานนี้เป็นเวทีที่กองทัพอากาศจากทั่วโลกต่างพากันส่งเครื่องบินรบ เครื่องบินขนส่งเครื่องบินลำเลียงรวมถึงอากาศยานหลากหลายชนิดมาเข้าร่วมเพื่อโชว์สมรรถนะและเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทหารกับนานาชาติ และในทุกๆปีก็จะมีการแสดงที่เรียกเสียงฮือฮาแตกต่างกันไป แต่ในปี 2025 นี้สิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุดคือการบินออกในรูปแบบฟอร์เมชันจากเครื่องบิน 4 ลำที่ประสานงานกันอย่างสวยงาม ภาพที่เห็นในเช้าวันนั้นคือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงแดด เครื่องบินสี่ลำที่จอดเรียงรายอยู่ปลายรันเวย์ เริ่มเร่งเครื่องยนต์จนเสียงคำรามก้องไปทั่วบริเวณ ผู้ชมหลายหมื่นคนต่างหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพและวิดีโอไว้เป็นที่ระลึก ขณะที่ล้อเริ่มหมุนออกจากพื้นรันเวย์ เครื่องบินทั้งหมดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไปพร้อมกันในจังหวะที่พอดีราวกับซ้อมกันมานับพันครั้ง ฟอร์เมชันที่ใช้ในการบินออกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การบินตามกันไปเป็นแถว แต่เป็นการบินในลักษณะรูปทรงที่เน้นความสมมาตร ความแข็งแกร่งและความสง่างามซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพของนักบินและเครื่องบินที่เข้าร่วม ทุกการเคลื่อนไหวต้องประสานกันอย่างแม่นยำ หากมีการคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยก็อาจสร้างอันตรายได้ แต่ในวันนี้พวกเขาแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการฝึกที่ยอดเยี่ยมและความเป็นทีมเวิร์กอย่างแท้จริง เมื่อเครื่องบินทั้งหมดทะยานขึ้นไปถึงระดับความสูงที่เหมาะสม พวกเขาเริ่มหักเลี้ยวอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงท่วงท่าการบินที่สวยงาม การบินเป็นกลุ่มสี่ลำนี้สร้างลวดลายบนท้องฟ้าที่ผู้ชมต่างตะลึง เสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องดังขึ้นทั่วสนามบิน มันไม่ใช่แค่การบินขึ้นธรรมดาแต่เป็นโชว์ที่เต็มไปด้วยพลังความแม่นยำและความประทับใจที่ยากจะลืม การแสดงลักษณะนี้มักใช้เพื่อสื่อถึงความร่วมมือและพลังของกองทัพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นของประเทศใดก็ตามการที่เครื่องบินสี่ลำสามารถบินออกไปในฟอร์เมชันที่งดงามเช่นนี้ สะท้อนถึงการซ้อมและการประสานงานที่ต้องใช้เวลายาวนาน รวมถึงแสดงถึงความภาคภูมิใจของเหล่านักบินที่ได้เข้าร่วมในงานระดับโลก สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้พิเศษยิ่งขึ้นก็คือ บรรยากาศของ RIAT 2025 ที่มีทั้งเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุด เครื่องบินตำนานในอดีตและการแสดงทางอากาศจากหลากหลายประเทศมารวมตัวกัน มันไม่ใช่เพียงการโชว์แค่ความสามารถด้านเทคนิค แต่ยังเป็นการส่งสารถึงผู้ชมว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบินยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และการที่นักบินจากหลากหลายชาติมายืนอยู่บนเวทีเดียวกัน ก็คือการแสดงถึงความร่วมมือในระดับนานาชาติ ในช่วงที่เครื่องบินทั้ง 4 กำลังบินเป็นฟอร์เมชันอยู่นั้น กล้องถ่ายวิดีโอหลายสิบตัวจับภาพไว้ในหลายมุมมอง ทั้งจากพื้นดินและจากโดรนที่บินอยู่ใกล้ๆภาพที่ออกมาสวยงามราวกับงานศิลปะบนท้องฟ้า โดยเฉพาะเมื่อเครื่องบินเหล่านี้หักเลี้ยวพร้อมกันแล้วปล่อยควันสีขาวพาดผ่านบนฟ้า กลายเป็นเส้นสายที่ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าเข้มได้อย่างน่าประทับใจ ผู้ชมที่อยู่ในงานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การแสดงนี้คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ RIAT 2025 หลายคนถึงกับกล่าวว่ามันคือเหตุผลหลักที่พวกเขาเดินทางมาชมงานในปีนี้ เพราะไม่ใช่ทุกครั้งที่จะได้เห็นการบินออกของเครื่องบินในรูปแบบฟอร์เมชันที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ สำหรับนักบินเองนี่ถือเป็นความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ การได้เข้าร่วมแสดงใน RIAT ถือว่าเป็นเกียรติและยิ่งการบินเป็นฟอร์เมชันในสายตาผู้คนนับหมื่นจากหลายประเทศทั่วโลก นั่นคือประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆ พวกเขาต้องรักษาความมั่นใจสมาธิและความนิ่งในทุกการเคลื่อนไหว เพื่อให้การบินครั้งนี้ออกมาไร้ที่ติ เมื่อการแสดงดำเนินมาถึงช่วงท้าย เครื่องบินทั้ง 4 ค่อยๆ เปลี่ยนรูปแบบฟอร์เมชันเป็นเส้นตรงเพื่อเตรียมบินออกจากพื้นที่ บรรยากาศในสนามเงียบลงเล็กน้อยราวกับทุกคนกำลังตั้งใจดูช่วงจบอย่างไม่กระพริบตา และเมื่อเครื่องบินทั้งหมดทะยานออกไปไกลสุดขอบฟ้า เสียงปรบมือและเสียงเชียร์ก็ดังขึ้นอีกครั้งเต็มท้องสนามบิน มันคือการปิดฉากโชว์ที่สมบูรณ์แบบและตราตรึงใจ สิ่งหนึ่งที่ทำให้การแสดงนี้ยิ่งใหญ่กว่าการบินธรรมดาธรรมดาคือความหมายเชิงสัญลักษณ์เครื่องบินทั้ง 4 ที่บินออกไปด้วยกันในรูปแบบฟอร์เมชันนั้นเปรียบเสมือนการแสดงพลัง ความสามัคคีและการทำงานร่วมกันของกองทัพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศหรือนานาชาติ มันไม่ใช่แค่การแสดงโชว์แต่ยังเป็นการส่งข้อความถึงมิตรภาพ ความร่วมมือและความแข็งแกร่งที่ต้องอาศัยทีมเวิร์ก งาน RIAT 2025 ครั้งนี้ยังคงตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในฐานะงานแสดงการบินที่ดีที่สุดในโลก และการแสดง Four Depart ที่ทุกคนพูดถึงก็คือหนึ่งในไฮไลท์ที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์แฟนการบิน ผู้ชมที่อยู่ในงานต่างยืนยันว่า มันคือประสบการณ์ที่คุ้มค่าที่สุด และใครก็ตามที่ได้ชมผ่านภาพถ่ายหรือวิดีโอ ก็น่าจะสัมผัสถึงความตื่นเต้นและพลังที่ส่งผ่านออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม สุดท้ายนี้หากผู้ชมชื่นชอบการแสดงการบินอันยิ่งใหญ่และอยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบและงานแสดงทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Top Trending Car ของเราไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญจากท้องฟ้าที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในทุกๆตอนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ